ไปดูเอ่ออีกหนึ่งสาย
ลุงสมบูรณ์ลุงสมบูรณ์ที่ตามบัญชีเงินฝากอยู่นะลุงสมบูรณ์
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับครับสวัสดีครับทั้งทั้งทั้งสองคนเลย
อื
ค่ะ
มลุงสมบูรณ์มาตามบัญชีเงินฝากหนึ่งล้านฝากไว้กับธนาคารไทยทนุตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าห้า
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วตอนนี้ ได้เจอธนาเจอแล้วใช่ไหมเจอบัญชีของเราแล้วใช่ไหมครับเจอแล้วใช่ไหม
มันมันผมผมผมไปผมไปที่แบงก์ชาติอะนะ
ไม่ไม่เอาตอนเนี้ยตอนเนี้ย
อ๋อยังเลยอ๋อไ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 อสมุดผมมี ไอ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 สมุดเงินฝากอะ
ฮะ เออ ตอนนี้เจอแล้วเจอแล้วเข้าไปตรวจสอบเจอแล้ว
ผม ครับผม
สวัสดีครับคุณดาวครับ
<laughs> เป็นยังไง
นี่ขอสดกลางอากาศสดสดตอนนี้เลยนะขออนุญาตนะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เพราะว่าไม่รู้เรื่องอีก
<laughs> สดอยู่ เหรอแต่ว่าขอบ
แค่ส่งต่อเออ
ขอบคุณมากที่ช่วยลุงตอนนี้ตามบัญชีจนกระทั่งเจอแล้วใช่ไหมเจอว่าลุงบัญชีหนึ่งล้านยังอยู่ใช่ไหมของลุง
ต่อช่วยกัน เจอเรียบร้อยเขาบอกว่าเขาประสานเรียบร้อย
อืม
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านทั่ว
เขา
หนึ่งล้าน
เลยลุงไป
ว่าอย่าง
ถ้วนหนึ่งล้าน
ฝาก
นั้นนะเขาว่าอย่างนั้นนะเออแต่เราเข้าใจว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาต้องมีดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะแต่เดี๋ยว
ถ้วน
ครับ
จะถามให้
ครับ
เพราะมันตั้งหลายปีมันต้องมีดอกเบี้ยสิแต่มาดอก่
ใช
เขาอาจจะพูดแค่เงินต้นก็ได้แต่ว่าดอกเบี้ยมันเดินไปถึงไหนเนี่ยเดี๋ยวจะถามให้
มันอยู่มันต้องลงบัญชีไปอยู่กับธนาคารอะไรตอนนี้ครับ
ตอนนี้อยู่กับธนาคารทหารไทยธนชาต
อ๋อเพราะเขาควบรวมกันใช่ไหมครับ
คือแต่เดิมแต่เดิมเนี่ยก็คือเอ่อไทยทนุเนี่ยไปรวมกับธนาคารทหารไทย
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยธนชาตก็ไปรวมกับเมื่อเนี่ยซึ่งเพิ่งปีหนึ่งเนี่ยก็คือไปรวมกับธนาคาร ที เอ็ม บี ก็คือทหารไทยนั่นแหละก็เลยกลายเป็น
ครับ
ที ที บี ธนาคารทหารไทยธนชาต
ครับ อืมตอนนี้ก็ตรวจสอบ
ค่ะ
อืม
เจอบัญชีกันลงกันเพราะตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าห้ามานี่ก็ปาก็ไปยี่สิบกว่าปีก็ดอกเบี้ยก็น่าจะได้
ใช่เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้ว่าดอกเบี้ยขึ้นไปเท่าไหร่
อืม ครับ
แต่ว่าคุณลุงบอกก่อนหน้านี้
แต่เขาบอกเขาติดต่อติดต่อแล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าติดต่ออีท่าไหนคือส่งไลน์มาให้ก็ก็ส่งไปให้ดูก่อน
เออ ครับ
แต่เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมจะถามให้นะ
ได้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณจริงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าชื่นชมนะช่วยเหลือคนเยอะเลย
สวัสดีครับครับ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอเคค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ แต่คุณลุงเขาเขียนมาบอกก่อนหน้านี้นะพี่ถนอมว่าฝากเงินไว้กับธนาคารไทยทนุแต่ว่าเบิกดอกเบี้ย
เออ ครับ
เบิกแต่ดอกเบี้ยมาใช้ตลอดเงินต้นอยู่ครบแต่ตอนนี้หาธนาคารไม่เจอ
อืม ลุง
ครับผม
อืม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงพูดอยู่ใช่ไหม
ครับครับผมได้ยินเสียงพูดอยู่แล้วครับ
ผมก็ไม่ได้จำไม่ได้จำชื่อเอ่อจริงของคุณดาวเป็นเพื่อนกันตอนนี้เป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทธนาคารนี้แหละธนาชาติ
ก็ต้องขอบ ต้องต้อง
ค่ะ
นี่แหละ นะครับเพราะว่าลุงวันก่อนมาติดต่อที่รายการผมก็อ่ะมาเดี๋ยวลุงไปลุงไปแบงค์ชาติมาแล้วแบงค์ชาติบอกให้ไปติดต่อธนาคารธนชาติอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เอาข้อมูลลุงส่งให้คุณดาวคุณดาวก็ส่งให้ทางเขาตรวจสอบตรวจสอบเจอบัญชีเรียบร้อยเนี่ย
ก็เจอ คือพี่ถนอมเจอคุณลุงด้วยตัวเองด้วย
ไม่ได้เจอลุงมาพบทีมงานคุณกสินนะครับเสร็จแล้วก็ฝากเรื่องไว้
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ประสานกับแบงค์ชาตินะขอบคุณทางแบงค์ชาติด้วยนะนะครับเพราะว่าแบงค์ชาตินี่ก็ต้องดูแลตรงนี้นะครับจนกระทั่งล่าสุดเช้าวันนี้
ค่ะ อืม
คุณดาวบอกว่า คุณสมบูรณ์ครับวันนี้ได้รับการถ่ายสมุดบัญชีของลูกค้าจากสาขาเรียบร้อยแล้วยอดคงเหลือสุดท้ายที่ปรากฏคือหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านถ้วน
ตอนนี้ได้ส่ง ตอนนี้ได้ปสงประสานงานนะ <laughs> จะได้ปสงไปทาง Product นะครับ บี โอ อาร์ เอ็ม และ Legal ช่วยตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
ค่ะ
ลูกค้าแจ้งเรื่องผ่านทาง บี โอ ที บี โอ ที คือแบงก์ชาตินะ
ค่ะ
มาอีกทาง ซี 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 ดูแลลูกค้าอยู่และจะแจ้งผล บี โอ ที ต่อไปครับ
อืม
ฝากอัปเดตทาง เอ็น บี ที ด้วยนะครับว่า ทางแบงก์รับเรื่องดูแลและประสานงานต่างๆให้แล้ว นะครับอันนี้ก็ขอบคุณคุณดาวด้วยคุณดาวนี่เป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีด้วยกระทรวงยุติธรรม คุณลุง ลุงสมบูรณ์ เงียบไปเสียแล้ว
หายไปละ
เออ
อ่าแต่ว่าเห็นคุณลุงก็พบทีมงานพร้อมสมุดบัญชีเงินฝากด้วยนะ
อืมใช่
โอ้ ล้านหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะพี่ถนอม
ลุงฝากไว้แล้วก็ไม่ติดต่อว่าลุงป่วย
อ๋อ
อืม ลุงยังอยู่ไหมลุง ลุงไปแล้วครับหลุดไปแล้วเมื่อกี้สายหลุดตืดๆไปแล้ว
ค่ะ
นะครับอ่า
ค่ะ แต่ว่าคือเขา
ก็แจ้งให้ลุงทราบนะที่ลุงประสานมาเนี่ยทางแบงก์เขาก็ติดต่อมาบอกเราแล้ว
ค่ะ
นะครับว่าบัญชีลุงอยู่นะครับแล้วก็คง
อืม อืม
เดี๋ยวเขาจะติดต่อลุงไปแล้วก็ลุงจะไปเปลี่ยนบัญชี นะครับอะไรยังไงก็เป็นสิทธิของคุณลุงนะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ